จ๋า
พ่อ อะไร อะไร แค่ว่าจัดของใหม่ เอากระสอบถ่านออกแล้ว กะล้างทำความสะอาดพี่น้อง กะ อันนี้ก็สิเป็นครัวเตาถ่านเฮา อันนี้ เวลาเฮาหยิบถ่านก็สิมีผ้าเช็ดมือพร้อม ครัวเตาถ่านนะครับ ที่ เอ้ย ระวังตกนะ โอ้ ชำนาญแล้ว ระวังร่วง กะ เดี๋ยวกะสิ อันกระเบื้องนี่ปิด อุ้ย กระเบื้องนี่ปิดสอบถ่านไว้ เจ็บ
มาหาแม่เร็ว
เจ็บ
หาแม่จ๋าเร็ว
เจ็บอีหลีบ่ เจ็บ เจ็บ บ่ทัน อย่าท้วงพี่น้อง
เออ นั่ง
นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งลง
แม่ค่ะ
เออ นั่งลง ใส่ชุดอีหยังนี่
นั่ง นั่งเฉยๆ มันจังสิบ่เจ็บ
ใส่ชุดอีหยังนี่
นั่งเฉยๆ
วันชิวๆครับ เจ็บไหน มันลมพี่น้อง เฮ้ย พ่อมึงบ่เจ็บดอก
แล้วมันจะเจ็บ
โอ้ย
นั่งเฉยๆ
หัวเข่า บ่เจ็บดอก ไปตีมัน ไปตีมัน มองได้เฮ็ดน่ะ ไปตี เออ
นั่งเฉยๆ รู้ไหมคะ
วันหยุดชิวๆครับผม อยู่กับครอบครัวก็ซักผ้า บ่แม่นดอก บ่แม่นวันหยุดดอก ก็สิวันหยุดนั่นล่ะ ถ้าติบข้าวบ่ได้มาส่ง <laughs> ก็เลยบ่ได้ส่งของให้พี่น้อง ติบข้าว ลางเทื่อเพิ่นก็สั่งติบข้าว สั่งปลาส้มนำมานะ ก็ต้องท่า ครับ ครับลูก ต้องมาจ๋าบ่ ต้องมาจ้าบ่
จ๋า
จ๋า แต่เนาะ ต้อง จ๋า จ๋า จ๋า
มาแม่หอมหน่อยจ้า
จ๋า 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 จ้า ทุจ้าทางนี้ดิ นี่
จ้า
จ้า จ๋า จ๋า จ๋า
จ๋า จ๋า จ๋า
จ๋า จ๋า จ๋า ว่าซั่นนะ ฮ้อนยัง เอาพัดลมมาเปิดให้เพิ่น เหม็น
มาแดกข่อย
เหม็น ปลุกปลาแดกแพ้ว่าเหม็นว่าซั่น
ป้านั่นล่ะ
เหม็นจังใด ฮะ ย่านเหม็นว่าซั่น
เห็นปลาแดกบ่ได้เด้อพี่น้องนี่
ถ้วยซ้ำ เอาไว้จังซี่ นี่ก็มาคนออกบางเทื่อ อันนี้ก็ไว้เครื่องครัวเฮา เครื่องครัว พวกหม้อ เครื่องครัว หม่องนี้ก็ตากให้มันสะเด็ดก่อนพี่น้อง ตากถ้วยตากชามไปให้มันสะเด็ด แล้วจั่งเก็บ ตาหน่อยบ่ทันเผาขยะอยู่ครับผม ขยะกันนี้มีแต่เศษถุงพลาสติก เพราะว่าขยะเปียกขยะนั่นตาหน่อยสิเอาไปถิ่มในบ้านครับผม พวกแพมเพิร์สอีหยังตาหน่อยสิเอาไปถิ่มในบ้านเด้
แม่น
เพราะว่ามันทำลายยากแม่นบ่ แค่ว่า
เขาเอาไปให้เทศบาลเพิ่น
พวกเศษอาหารก็ให้ไก่
จ้ะ เอาไปให้ไก่ให้หมา
ให้ไก่ให้หมา
และอันใดที่เผาได้ตาหน่อยก็เผา
ส่วนมากตาหน่อยสิเผาแต่ถุงพลาสติกซื่อๆ
คือจั่งพวกถุงพลาสติก พวกถุงใส่อาหารมา
พวกเศษผักเศษหยังตาหน่อยก็สิเอาใส่กับต้นไม้ไว้ ให้มันเป็น ให้มันเน่า ให้มันอันอิหยังก็แปลว่าให้มันเป็น
ปุ๋ย
ให้มันเป็นปุ๋ยไปเลยครับผม เพราะว่าเฮาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ฮะ
หญ้าขึ้นอีกแล้ว ตัดเด้อ
เออ เดี๋ยวก็สิตัด นี่หม่องตากผ้าเฮา หม่องนี้ที่แรกตาหน่อยล้อมไว้ ตาหน่อยก็บ่ได้ล้อมแล้วครับผม เปยามมื้อแลงจั่งเอาไปผูกครับ เพราะว่ายามมื้อเช้ามันเกะกะ ยามมื้อเช้าก็เอาไว้หลังบ้านก่อน พาไปเบิ่งต้นกระเจี๊ยบ ยามบ่ทันเที่ยงจั่งซี้ ก่อนเที่ยงสิ ช่วงบ่ายๆ แดดสิมาฝั่งนี้ครับผม ต้นกระเจี๊ยบ ต้นหนึ่ง หมากใหญ่ๆ เดี๋ยวแพรวาเก็บครับผม เอ้ย เก็บไปต้ม ต้มน้ำกระเจี๊ยบครับผม สุดยอดแล้วนี่ นั่นนะ ต้มใส่น้ำตาล หวานๆ เปรี้ยวๆ พ่อใหญ่มาเล่นนำ ต้นหนึ่ง มันก็สวยงามเด้พี่น้อง ก็เป็น เบิ่งดอกเบิ่งหยังคือจั่งดอกงามอยู่เด้ เพราะมันเป็นหมากแล้วมันก็สิตาย เพราะว่ามันเป็นพืชล้มลุกเนาะ ต้นกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเก็บหมากก่อนครับผม ให้มันแก่ๆ กว่านี้ก่อน สามต้น มันมากับดินครับผม มันมากับดิน สั่งดิน ให้เขาเจ้าถมดิน มันก็มาตามดินครับ ต้นผักขาแต่หน่อย งามคัก นี่ ต้นมะม่วง ต้นผักขาแต่หน่อยได้นี่ มึง พี่ เพียงท้องแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นทับทิมแต่หน่อยปลูก อันนี้ก็ต้นผักขา ต้นบักม่วง โอ้ เครื่องใน เครื่องใน ต้นบักเขียบ ต้นมะละกอ กระชาย ต้นผักขาที่แพรวาปลูกไว้ครับผม อะโวคาโด นี่ อะโวคาโด ต้นนั่นตายแล้ว อะโวคาโด นี่ ต้นผักขาแพรวา บ่เขียวบ่หยัง มีแต่เหลือง ซอมเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ามันสิใหญ่บ่ ถ้ามันบ่ใหญ่ตาหน่อยสิตัดถิ่มปลูกใหม่ ไปก่อนพี่น้อง วันหยุดชิวๆ อยู่กับครอบครัวนี่ล่ะ ซักผงซักผ้า
จ้าจ้า
หยอกกับนี่นี่
จ้าจ้าจ้า จ้า
เออ
เดี๋ยวแม่พาซักผ้านะ หอมแก้มหน่อย โอ้ ชื่นใจจังเลย
นี่ล่ะความสุขของคนบ้านทุ่ง มื้อนี้เอื้อยบ่ได้ออกมาพี่น้อง ก็เลย
ชื่นใจจังเลย
เล่นกับพ่อกับแม่
เนเน่จ๋า จ๋า มอ เออ ตรงนั้นก็มอ มอ ตรงนี้ก็มอ มอ ทุกๆ ที่ก็มอ มอ นะ เนเน่จ๋า จ้า เนเน่จ๋า
ตาใสเจ้า
ใครรักแม่จ๋ายกมือขึ้น ใครรักแม่จ๋ายกมือขึ้น อ้าว ใครจะรักแม่จ๋าเนาะ
นอนเพิ่งตื่นนะครับ
ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ รักแม่จ๋าไหมคะ รักแม่จ๋า
จุ๊บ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 แม่ก่อน จุ๊บปาก จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่
หน่อย จุ๊บแม่ดีๆ ถ้ารักแม่จุ๊บแม่ดีๆ จุ๊บจุ๊บแม่หน่อยค่ะ จุ๊บจุ๊บแม่หน่อย
อ๋อ เฮ็ดหยัง
อยากเข้านั่งข้างใน
เอา ขอนั่ง
ชื่นใจ
นั่ง นั่ง
อ้าย
ตาเพิ่นเห็นปลาแดกนี่เพิ่นสิเหม็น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 
เหม็นบ่
ปลาแดกเหม็นบ่
เหม็นบ่ เบิ่งเด้อข่อย โอ้ เบิ่งเด้อข่อยสิไป เอา หงายละ
เดี๋ยว เดี๋ยว นั่ง นั่ง
เอา
หอมบ่ หอมบ่ <laughs> ย่าน หอมบ่
เหม็นบ่ ฮะ เหม็นหรือหอม
หอมหรือเหม็น ฮะ เหม็น ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ลุงเอาหยังให้หม้อ
ไป มาลูก มาหาแม่มา หาแม่จ๋าเร็ว
แอะ
ไป ไป พุ้น พุ้น มึงแม่จ๋าสิพาไปไส บ่ไปเด้ บ่ไป
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ